เลยครับวันนี้ พี่น้องป้องป่าย
อื ม สากกระเบือใหญ่พี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเด้อ มากินข้าวเที่ยงนำกันเด้อพี่น้อง
ขาปลาหมึกจนเหงาบ่
พี่น้อง เอฟ ซี ถ่าปลาหมึกสิกินนี่จนเหงาเลยนี่จนสิอิ่มก่อนเนี่ย ฮึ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 
ปลาหมึกเพิ่นก็มาแล้ว ตอนนี้ก็ จะเป็นน้ำจิ้ม เอาราดน้ำจิ้มเลยนะครับวันนี้ พี่น้องป้องป่าย
อื ม สากกระเบือใหญ่พี่น้อง <laughs> มามาพี่น้องมากินนำกันเด้อบัดนี้มา
มาดิมาได้แม่ กินข้าว ป้า
โอ้ยบ่มีแก้วยำบ่อันนี้
แจกคอยน้ำเนี่ย สวัสดี เอฟ ซีทุกท่านนะครับ
อืม ยัดพี่น้อง
วันนี้ผมก็ยายแสงกะ ไม่ นี่กระบอกเข่าอ่ะเนี่ย แต่แนวสดนะ อืม
อืม น้ำจิ้มรสเด็ด
อืม เขาเนี่ย ยังบ่อาบพน้ำพี่น้องเอ้ย
บ่อาบน้ำย้อนเพียงพี่น้อง
เรียกหลาย
ย้อนนอนตื่นสาย
อืม
ตื่นดึกได้เวียกหลายตื่นสายได้เวียกหน่อยไปมาบ่ทันเพิ่น โบราณเพิ่นว่า
อืมน้ำซาเบาๆ
เอาเย็นไหมกูเนี่ย อาโท พี่น้องพี่น้อง
ไปสิสดตัวได้ข่อย อืม อืม อืม
อืม
เอาไม่ให้ดีกว่า
เผ็ดขนาด
เผ็ดเผ็ด เผ็ดแซ่บเผ็ดแซ่บ อืม อืม
หมดตัดกันเนาะ
อืม
น้ำจิ้มเผ็ดน้ำจิ้มหวานใส่แน่ น้องแม่น
อืมก็บวเข้ากันเนี่ย น้ำจิ้มหวานน้ำจิ้มแบบเนื้อย่างนะ
อืม เผ็ดเผ็ดพี่น้องน้ำตาแตกเลย
อืม เนื้อผัดไทย เอาเข่าจังหน่อย อืม สด อืม
น้ำบ่กินบ่ อืม กินแต่เละ
คนติดข้าว คนเป็นนักการเมืองไง อืม
พี่น้องมายัด
อืม ข่อยสุดตัวได้ข่อย
ได้ล้างผักนี่
เป็นไง
มันแห แท้ แหในยอดมันเนาะ
พักเช้าหลังคนเนาะ สดเลย อืม อืม
ยัดพี่น้อง
อืมไม่ละ บกขมนะครับพอดีมันมัน
แขวว่าไม่ได้ยำ
ขมขมมันมัน
ยำดังหน้าเจ็บแขว กับเฒ่าแล้ว
มัน อ่า โอ้ เฮ็ดเติบอยู่นะ ลูกขี้หลายโพด
มันลดมาคือลงอยู่สิแซ่บเนาะ เฮ็ดหลาย
อืมแห้งเผ็ดแห้งแซ่บ
มันเผ็ดหลายโลกใจมาเยี่ยม
อือหือ อ่า
ญาติพี่น้อง
อ่า บาด เป็นเหือแต่เหือแตน บาดนั่นไง เข้ามาเข้ามา
ไว้เด้อนี่คน
เคยอยู่บ่แห้งเพชรแห้งยุดบ่ได้น่ะ พี่น้อง แห้งเพชรแห้งบืนใส่เขาว่าน่ะ คือห้องกินตำห้องอ่ะ อือหือ เฮือแต่เฮือแต่
มาพี่น้อง
มักพริกกันซึ่งพริกพริกแคม อืม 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 น้ำพริกอาบ
งั้นเพื่ออีตาแดงแล้วกินน่ะคือบ่เผ็ดเนาะ
โอ้โห อืม คำรามได้ไป
อีตาแดงอีตาบ่าวเฒ่าน่ะนะ
อืม เป็นเราต้องกินหมักพริกพันเม็ดได้ ขนาดพวกนี้อันเศร้าเวทหนึ่งได้ หรือว่าเผ็ดหมักพริกเขามันเผ็ดกว่า อืม
จ้าหมู
ฮะ
เขาสีในมันออก
อ๋อเขาจีกในมันเนาะ
อืม
อืม อืม นกเอี้ยงก็มาขอกินข้าว เอี้ยงเอี้ยง
โอ้ ตูนลงแล้ว
ฮะน่ะเป็นตอนไว้อยู่น่ะ
ว้าย
เฮ้ยที่มึงรู้สึก
เออ
อืม เดี๋ยวบอกเรือในตู้สิผัดกะเพราจริง อืม
ก็ยังบาง
มา ทำได้เลยพี่น้องเอ้ย เอาให้เบิดเอาให้มันสมอยาก อืม
ตอนใหญ่โพด
อืม แม่แม่แม่ เก้า ลายเอฟทีนะแม่
อิ่มแล้วบ่พี่น้องมากินน้ำข่อยน่ะอิ่มแล้วบ่ คันอิ่มแล้วสิได้อำลาเลยเด้อบัดนี้เด้อคันอิ่มแล้วน่ะคันบ่อิ่มแล้วสิเอาต่อ
อืม เอาแค่นี้เหลือครับแล้ว
เออได้ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายสวัสดีครับ